สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาอัปเดตเงินดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทที่นักศึกษาผู้ปกครองต้องฝันสลายเงิน หนึ่งหมื่น บาทไม่จ่ายค่าเทอมนะคะ วอนรัฐทบทวนด่วน เดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดพร้อมกันค่ะ จากกรณีโครงการแจกเงินดิจิตอลนะคะ หนึ่งหมื่น บาทเฟสที่สาม ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของนโยบายของการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลไทยค่ะ โดยมีเป้าหมายให้กลุ่มวัยรุ่นอายุตั้งแต่ สิบหก ปีถึง ยี่สิบ ปีนะคะ จำนวน สองล้านเจ็ดแสน กว่าคนนะคะ ในไตรมาสที่สองของปีนี้ เพื่อช่วยเหลือค่าครองชีพ และก็ส่งเสริมการใช้จ่ายในระบบดิจิตอลนะคะ โดยเริ่มแรกข้อมูล ว่ารัฐบาลอนุญาต ให้ใช้จ่ายเงินนี้นะคะ จ่ายค่าเทอม ค่าน้ำค่าไฟ และเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆได้ เพื่อให้เกิดความยืดหยุ่นในการกระตุ้นเศรษฐกิจท้องถิ่นแต่ต่อมาเกิดประเด็นกลับลำนะคะ เมื่อนายเผ่าภูมินะคะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็ออกมาชี้แจงว่าเงินดิจิตอลในเฟสนี้นะคะ เฟสที่สามนี้ไม่สามารถใช้จ่ายค่าน้ำ ค่าเทอม ค่าไฟ หรือว่าค่าโทรศัพท์ได้นะคะ เนื่องจากรายการเหล่านี้ถูกจัดเป็นค่าบริการค่ะ ซึ่งอยู่ ซึ่งไม่อยู่ในเงื่อนไขของโครงการโดยให้เหตุผลว่าต้องควบคุมการใช้จ่ายให้สอดคล้องกับเป้าหมายกระตุ้นเศรษฐกิจและก็การหมุนเวียนในชุมชน แม้ว่าก่อนหน้านี้จะมีการระบุว่าใช้จ่ายได้ก็ตาม ซึ่งล่าสุดนะคะ สิบสอง มีนาคม ก็ได้มีการลงพื้นที่สำรวจความคิดเห็นของนักเรียนนักศึกษาที่มีอายุระหว่าง สิบหก ปีถึง ยี่สิบ ปี ซึ่งอยู่ในเกณฑ์ที่จะได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทเฟสที่สาม โดยพบกับ นักเรียนนักศึกษาอายุ ยี่สิบ ปี ชั้นปีที่สอง คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมานะคะ ซึ่งกำลังทำพาร์ทไทม์อยู่ในร้านเครื่องดื่มแห่งหนึ่งบริเวณหน้ามหาลัยนะคะ ก็ได้มีการสอบถามนะคะว่าตนเองได้ลงทะเบียน ผ่านทางรัฐนะคะ ตอนนี้ผ่านถึงขั้นตอนที่สามเรียบร้อยแล้ว ซึ่งช่วงแรกมีข่าวว่ารัฐบาลจะแจกเงินเฟสสามให้ก็วางแผนว่าจะนำมาจ่ายค่าเทอมเพื่อช่วยลดค่าใช้จ่ายลงนะคะ แต่เมื่อทราบภายหลังว่าไม่สามารถจ่ายค่าเทอมได้ ก็รู้สึกผิดหวังพอสมควรค่ะ แต่ก็ยังดีที่ได้รับเงินส่วนนี้ค่ะ ซึ่งตนเองก็วางแผนไว้ว่านะคะ จะนำเงินส่วนนี้ไปซื้อสื่อนะคะ เนื่องจากตนกำลังศึกษาด้านครูปฐมวัยค่ะ ก็ต้องใช้สื่อในการสอนประถมวัยด้วยนะคะ นอกจากนั้นนะคะ ก็จะใช้สำหรับค่าใช้จ่ายประจำว่าจะประจำบ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค่าอาหารค่ารถค่าน้ำมันต่างๆ ค่าหอพักนะคะ ก็มีนักศึกษาหลายๆคนนะคะ ที่ผิดหวังรวมทั้งผู้ปกครองด้วยนะคะ ก็ ถ้าเกิดว่ามีการจ่ายเงินหนึ่งบาทในส่วน หนึ่งหมื่น บาทในส่วนนี้นะคะ สำหรับนักเรียนนักศึกษาที่จ่ายค่าเทอม ก็จะสามารถบรรเทาความเดือดร้อนของผู้ปกครองได้นะคะ แต่ว่าทั้งนี้ไม่สามารถใช้จ่ายได้นะคะ